อาสาหาบูชาวันที่พระบรมศาสดาทรงแสดงปรถมเทศนาชื่อธรรมจักรกับประวัตนสูรแด่ปัญจักวคขีทั้งห้าท่านอัญญาโกนทัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นพระโสดาบันนับเป็นการบังเกิดขึ้นครั้งแรก ของพระสงฆ์สาวกเป็นเหตุให้พระรัตนตรัยครบถ้วนบริบูรณ์เนื่องในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดอาสานหัูชาอาสานหับูชาไรรัก มันเก้นแล้วกวสามประการโลกมืดมนอ้นทั้งกาอยาวนานนับล้านโกอดเี๊กในผู้เปี่ยมบารมีช่วยชี้หนทางสวา่างบนท้องฟ้ายามราตรี ไม่มีแสงจันทร์เพ่งซองเมื่อไหร่สักลอยหองในห่วงวัดตาสงสารอาสานหักูชาอาสานหักูชาไตรรักน์ระเสริฐบ,บังเกิด มานส่องธรรมสว่างกลางใจแสดงพระธรรมมาจัดเป็นหลักพระศาสนา ไตรสรู้ตามเป็นพระโสดาบันโลกกธาตุลือลันสนันไปทั่วพกสารอนอ้อมนัสกาองค์พร,ระรัตนตรัยโอษฐ์ขามุชา